D D ค่ะ ให้หาคำว่า doctor doctor อยู่ที่ไหนคะ ตัวนั้นมันจะต้องเรียงกันตัว D แล้วตัว O แล้วตัว C D O ขีดเลยจะ D แล้ว O ตามด้วย O นะคะ
เลยใครบิงโกแล้ว
มันเดี๋ยวนะคุณครูไปดู อันนี้ยังไม่ใช่ โอเค อันนี้บิงโก โอเค อันนี้ได้แล้ว ด็อกเตอร์ได้แล้วหนูล่ะคะ
บ่แม่นยังสั้น
มันต้องต่อกันลูก มันต้องต่อกัน ถ้ามันไม่ต่อกันไม่ได้ โอเค ถูกต้องค่ะ
อ่านได้ในแนวนอนหรือแนวตั้ง
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ หนูทำวงเอาไว้นะคะ ไม่งั้นหนูก็จะหลงว่าคำนี้หนูยังไม่ได้ทำนะคะ หนูก็วงเอาไว้ โอเคค่ะ ต่อไป ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะหมดแล้วว่าท่านใดมันบออ่ะ เดี๋ยว เริ่มต้นที่ D นะลูก D O C โอเค ดูโน่นดูที่กระดาน ด็อกเตอร์ D เริ่มต้นที่ D ค่ะ D ขีดค่าเลย แบบเนี้ย โอเค ใช่ ถูกต้อง T หนูจำได้ไหม O C R โอเค โอเค นักเรียนได้คำว่าด็อกเตอร์แล้วนะ เอ๊ะ มันก็เลยไปหอดพุ่นละเท่าว่าทำไมมันเลยไปถึงตัว U อ่ะ <laughs> ใช่ไหมเพลินเพลินเพลินไหนคะ ของหนูถึงไหนแล้วอ๋อขีดเล็กๆใช่ไหม โอเค ถามหน่อยทำไมขีดเล็กๆทำไมไม่ขีดใหญ่ๆเอาขีดตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากจะให้มันเสีย โอเค หนูละคะ กลับหลังหัน โอเค หนูละคะ กลับหลัง โอเค คำต่อไป คำต่อไป ด็อกเตอร์ไปแล้วนะ
โอ้สังเกตเขาหน่อยลูก
อันนี้ออกไปแล้ว คำต่อไป เอาคำไหนดี เอา singer
singer เอาหาให้เจอ singer singer
ขึ้นต้นด้วยอะไรกรุ๊ปขึ้นต้นด้วยหยังขึ้นต้นด้วยตัว S หาดูซิ S แล้วตามด้วยอะไร ไหน S ไหนชี้ให้ครูดูซิตัว S อยู่ไหน คะ เสร็จแล้วไม่อยากให้ในกลุ่มดู โอเค ถูกต้องค่ะ S อยู่นี่ อ้าว เดินมาดูก็ได้ลูก เดินมาดูที่กระดานก็ได้ไป เดินไปดูที่กระดาน ถูกต้องค่ะหนู ใกล้ยังลูก หายังไม่เจอนี่ตัว S นะคะ หนูเงยดูที่กระดานมองเห็นไหม นี่ หนูเห็นตัวนี้ไหมคะ นี่